สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวค่ะ มาทำอะไรคะวันนี้ วันนี้นะคะ ก็มากินหมูกระทะนะคะกับพี่ยูโรนะคะนี่เด็กๆนะคะ
บัง ยืมบัง
มานะคะ นี่ ต้องขอบคุณพี่ยูโรนะคะ จะพาไปนี้นะคะ
เขาไม่ได้เอาอันนั้นมาแถมเขาบอกเขาไม่ได้เอามา
โทรศัพท์
พี่แจง
ตอนแรกลุง บอกว่าจะมา
ก็คนเป็นคนส่วนนี่ล่ะข้อยยินน่ะ
ลุงบอกว่าเป็นคนชวนแต่บัดทีนี้
ข้อยอยู่ไสวะ
เพิ่นไปตัดผมมาเพิ่นก็บอกว่า
ข้อย ข้อยนั่นอยู่ไสบุแต่ข้อยได้ยินอยู่
<laughs> ข่อยน่ะอยู่ใส่
ว่าแล้วส่วน
อ่า แล้วทีนี้ไปตัดผมกลับมา ทุ่มกว่า บอกว่าปวดหัว ให้พี่ยูโรพา ยูทูบ มากันเลย แล้วก็เด็กๆนะคะ นี่มากันทั้งทุ่งนา
สงสัยไปตัด สงสัยไปตัดผมสร้างตัดผมตัดตัดอีแห้งพุ่น
<laughs>
เลยปวดหัว
อร่อยไหมคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> มิน มินน้อย อร่อยไหม แม่ดา
ก็ยินใส่ตันมายัง
แม่ดา
ใส่ตัน
อร่อยไหม เคี้ยวได้หรือเปล่าค่อยๆเคี้ยวนะ
เดี๋ยวใส่ตัน
เคี้ยวได้ไหม เหรอ วันนี้แม่ดาแต่งตัวสวยนะวันนี้น่ะ กินแค่นี้บ่ แต่งตัวสวยนะคะวันนี้ บุย คนนี้ล่ะคะ ทำไมเดินล่ะคะ
เออ
อยู่กับเสือกินแซ่บ ไม่ค่อยหันไป
อันนี้พร้อมบ่มีอันนี้ อันนี้พร้อมบ่มีอะไร
ลูกชิ้น ลูกชิ้นสอดไส้ชีสนะกุ้ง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  หมูเด้งกุ้งเด้งกุ้งเด้ง ไม่ได้ อืม ต้มใหม่
ไข่แมงดาอยู่ในอัน ในไร่ในนาเราน่ะบอก ข้าวเลย เออเขายำกินมันก็สุกเขาไม่สุกมันก็ไม่สุก ไม่เนื้อเราจะเอาลงเราเป็นโกะ
เด้อ
เรา
หืม เล่นเกมอะไรเวลากินจะมาเล่นเกมอะไรลูก เล่นเกมกินข้าวเหรอ
อะไรเด็กคุยอะไร
เล่นเกมกินข้าว
หืม เด็กคุยอะไรเหรอ
เดี๋ยวก็กินให้หมด
ใครแพ้ต้องจ่ายนะรู้เปล่าเกมเนี้ย ใครกินน้อยที่สุดต้องเป็นคนจ่าย
อืม ใครจะชนะเนาะ
ถ้ามาเล่นเกมถ้าใครกินหมดชนะ
พัดลมไม่มีพัดลม
ไม่มีพัดลม
เป็นนัวนี่พัดลมพัดลมเป็น
ร้านนี้ไม่มีพัดลม
มีขาย
อืมเครื่องเครื่อง กิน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 แล้ว
น้ำจิ้มเขามีให้ตลอด โลละสองร้อยยี่สิบ
ถ้าใครกินหมดชนะ
ที่นู่นหัวละสองร้อย สามบาท
เปรี้ยวมะนาว
ที่คำนวณอืม
มีกุ้งค่ะไม่ค่อยชอบกินเผ็ด
ผมจัดให้ไม่น้อย
กินกินลูกกิน อิ่มแล้ววะ อิ่มไปไปเอาอีกไปแบบอิ่มไป
อิ่มแล้วเหรอ
น้ำไม่กินอีกแล้ว
ใครชนะ ใครชนะ ไหนมาบอกหน่อย ใครชนะ น้องเอมินหรือเปล่า น้องเอมินชนะเหรอ ฮะ ไหน โอ้โห เก่งมาก ลูกเสือไม่ชนะด้วยเหรอ หืม ลูกเสือไม่ชนะเหรอ ทำไมเก่งจังเลยหมิวสู้ๆนะหมิว โอ้โห เด็กกินน้ำโค้กด้วยเหรอ หืม เด็กกินน้ำโค้กเยอะไม่ได้นะคะ
อิ่ม
รู้ไหม
อิ่มนะกินเยอะ
มันจะเยี่ยมนะ <laughs>
เรากำลังหลงมา
อ่า กินกุ้งเปล่า
หมดแล้วอยากจะได้กินกล้วย
ไม่ใช่ไอติมเลย
กินเยอะ
อืม
มาวันนี้นะ เพราะว่าโยน
<laughs>
ที่ เราก็
นี่ไงนะ กินหมดแล้ว นี่ไง
ไหว
นี่ไงแม่
ไหนไหนเอามาโชว์โชว์แม่โอ้โหหมดเกลี้ยงเลย น้องแอดมินเก่งมากเก่งที่สุดเลย
ให้มันร้อนๆอ่ะ
ก็ใส่อาหารไงคะ เก่งจังเลย นะคะแซ่บๆด้วยกันค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าภาพมื้อนี้นะคะ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ